Hit record, grab the mic, tune in, let's ride. Ain't no basic movie talk, it's a story inside. From classics to action, let me be your guide. Welcome to the screen where the real vibes collide.
Pain and Gain ยกเวท ปล้นฆ่า เรื่องจริงโคตรบ้า ของนักเพาะกายที่อยากรวยทางลัด คุณผู้ชมเคยดูหนังเรื่องไหนไหมครับ ที่ระหว่างดูไปแล้วคิดว่าไม่น่าจะใช่เรื่องจริง แต่พอดูจบแล้ว พยายามค้นหาใน Google ปรากฏว่าภาพยนตร์หรือซีรีส์เรื่องนั้นมันกลายเป็นเรื่องจริง และรู้สึกขนลุกขึ้นมาทันที Pain and Gain ยกเวท ปล้นฆ่าคือหนึ่งในนั้นนะครับ มันเล่าเรื่องราวของนักกล้ามที่คิดอยากจะรวยทางลัดด้วยการลักพาตัว บังคับให้เหยื่อโอนทรัพย์สิน แล้วจบด้วยการฆ่าเหยื่อ และที่แย่ไปกว่านั้น คือทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในภาพยนตร์มันถูกสร้างมาจากเรื่องจริง แต่ก่อนที่แอดมินจะไปพูดถึงภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ แอดมินต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานช่องแมลงหนังหน่อยแล้วกันนะครับ หรือคุณผู้ชมท่านใดที่อยาก support ก็สามารถคลิกลิงก์สินค้าด้านล่างคลิป หรือไม่ก็กด Super Thanks ก็ได้นะครับ Pain and Gain เป็นภาพยนตร์ที่ถูกฉายในปี 2013 โดยผู้กำกับมือฉมังอย่างไมเคิลเบย์ใช่แล้วครับไมเคิลเบย์เจ้าของแฟรนไชส์ Transformer นั่นแหละ แต่แทนที่มันจะเป็นภาพยนตร์แบบหุ่นยนต์ระเบิด แต่หนังเรื่องนี้มันมีแค่นักกล้าม และแผนปล้นสุดเพี้ยน โดยในภาพยนตร์เราจะได้พบเจอกับแดเนียลลูโกที่รับบทโดยดารามากฝีมืออย่าง mark wahlberg และเอเรียนดอบานแอดมินอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่มันอ่านว่าดอบาน รับบทโดยแอนโทนีแม็กกี้และตัวละครอีกตัวหนึ่งก็คือพอลดอย รับบทโดย The Rock หรือ dwayne johnson ซึ่งความจริงแล้วตัวละครดอยไม่มีอยู่จริงนะครับ แต่ถูกแต่งขึ้นมาจากหลายตัวละครรวมกัน เพราะความจริงแล้วในเรื่องจริง มันมีหลายคนที่อยู่ในขบวนการนี้ โดยต้นตอของเรื่องจริงทั้งหมดมันถูกอ้างอิงมาจากคดีอาชญากรรมที่เกิดขึ้นจริงในฟลอริดา โดยคดีนี้มันถูกเรียกว่าซันยิม Gang Case ด้วยเหตุการณ์ครั้งนี้มันเกิดขึ้นในปี 1994 ถึงปี 1995 ที่เมืองไมอามี่ โดยผู้ก่อเหตุเป็นกลุ่มนักเพาะกายที่ทำงานในยิมที่ชื่อซันยิม โดยมีหัวหน้าทีมที่ชื่อเดเนียลลูโก โดยเดเนียลเขาเคยติดคุกจากคดีฉ้อโกงมาก่อน และเขาก็กลับมาทำงานที่ยิม และก่อตั้งแผนปล้นแบบโคตรเพี้ยนขึ้นมา มีการเริ่มลักพาตัวเหยื่อครั้งแรก ซึ่งเหยื่อรายแรกของพวกเขามีชื่อว่ามาร์คซิลเลอร์ เจ้าของธุรกิจด้านการเงินที่ร่ำรวยมาก และเป็นลูกค้าของแดเนียล แดเนียลวางแผนจะลักพาตัวมาร์คและบังคับให้โอนทรัพย์สินทั้งหมด แต่สิ่งที่บ้าก็คือ พวกเขามีการวางแผนการลักพาตัวเอาไว้ล่วงหน้า แต่ก็ล้มเหลวทุกครั้ง แต่ก็ยังไม่ถอดใจ จนในครั้งที่ 8 แดเนียลและพรรคพวกก็ลักพาตัวมาร์คได้สำเร็จ แดเนียลจับมาร์คไปทรมาน และบังคับให้โทรหาแบงค์เพื่อให้มาร์คนั้นโอนหุ้น ขายบ้าน และบังคับให้มาร์คนั้นโอนกรมธรรม์ทั้งหมดมาให้กับเขาและพรรคพวก หลังจากที่แดเนียลได้ทุกอย่าง พวกเขาก็พยายามฆ่าเหยื่อโดยขับรถชนรถของมาร์คและทำการจุดไฟเผา แต่มาร์คซิลเลอร์ก็ดันรอดชีวิต แม้เขาจะบาดเจ็บสาหัส แต่ก็หลบหนีออกมาได้แบบหวุดหวิด หลังจากที่แดเนียลได้ทรัพย์สินมามากมาย แต่พวกเขาก็ยังไม่พอใจด้วยเหยื่อรายต่อไปของพวกเขา คือคู่รักนักธุรกิจ โดยแก๊งซันยิมยังอยากได้เงินเพิ่ม พวกเขาเลยหาเหยื่อรายใหม่และนั่นเป็นสาเหตุของคดีฆาตกรรมคู่รักนักธุรกิจ แดเนียลพุ่งเป้าไปที่ชายหญิงนักธุรกิจคู่หนึ่งที่ชื่อแฟรงกิกาและคริสติน่าสองคนนี้เป็นเศรษฐี เกี่ยวกับวงการโทรศัพท์ sex hotline ซึ่งในช่วงนั้นมันบูมมากนะครับ พวกเขาหลอกทั้งคู่ให้มาที่บ้าน และวางแผนว่าจะใช้ยานอนหลับหลอกให้เซ็นเอกสาร แต่ทุกอย่างมันดันผิดแผน มีการต่อสู้กันเกิดขึ้น แฟรงค์ถูกฆ่าตายโดยไม่ได้ตั้งใจ ส่วนคริสติน่าก็โดนฉีดยานอนหลับเกินขนาด ซึ่งต่อมาเธอก็เสียชีวิต จากนั้นแก๊งของแดเนียลพวกเขาก็พยายามอำพรางศพด้วยการหั่นศพและนำไปแช่ช่อง freeze ตัดมือเพื่อไม่ให้ระบุตัวตนได้ และเอาไปทิ้งในที่เปลี่ยว แต่นี่ไม่ใช่หนังสยองขวัญแต่อย่างใด แต่มันคือผลรายงานของตำรวจที่มาจากเรื่องจริง หลังจากเหตุการณ์2ครั้งเกิดขึ้น ก็มีการสืบสวนและจับกลุ่มแก๊งซันยิม โดยผู้รอดชีวิตอย่างมาร์คซิลเลอร์เขาได้ออกมาเรียกร้องความยุติธรรมและพยายามแจ้งตำรวจ แต่ตอนแรกไม่มีใครเชื่อเขาเพราะเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นมันฟังดูบ้าบิ่นมากเกินไป จนมาร์คซิลเลอร์เขาต้องจ้างนักสืบเอกชนที่มีชื่อว่าเอ็นดูบัวมาสืบเรื่องราวของแก๊งซันยิม พอนักสืบเอ็นดูบัวเริ่มขุดข้อมูล เขาก็เห็นความผิดปกติบางอย่าง และเรื่องราวที่มันเกี่ยวพันกับการหายตัวของคู่รักอย่างกริก้าและคริสติน่าเรื่องราวเริ่มไปถึงตำรวจใหญ่ และมีการตามสืบจนกระทั่งทุกคนในแก๊งซันยิมถูกจับตัวได้ ซึ่งมันก็มาจากหลักฐานในที่เกิดเหตุนั่นเองนะครับ หลักฐานที่อยู่ในที่เกิดเหตุมีหลายอย่างด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ที่มีรอยเลือด อุปกรณ์ชำแหละศพ และกล้องวงจรปิดจากธนาคารที่แสดงให้เห็นถึงการถอนเงิน โดยที่ใช้บัตร ATM ของเหยื่อ และผลจากการก่อคดีอาชญากรรมแดเนียลลูโกเขาถูกโทษประหารชีวิต ซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่ถูกประหารนะครับ อันเดรียสดอบานก็โดนโทษประหารชีวิตเหมือนกัน และคนอื่นๆในเรื่องจริงก็โดนโทษจำคุกตั้งแต่ 15 ปี ไปจนถึงตลอดชีวิต มันก็ยังไม่รู้เหตุผลนะครับ ว่าทำไมไมเคิลเบย์ถึงหยิบเอาคดีฆาตกรรมมาสร้างเป็นภาพยนตร์ comedy ในปี 2013 และใส่ความตลกร้าย และมีการเล่าเนื้อเรื่องแบบแสบๆลงไปทำให้หลายคนรู้สึกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มันเหมือนภาพยนตร์ฆาตกรรม comedy แบบบ้าๆแต่ในความเป็นจริงเหยื่อหลายคนอาจไม่พอใจกับภาพยนตร์เรื่องนี้เลย เพราะมันทำให้คนดูลืมไปว่า นี่คือคดีฆาตกรรมจริงที่มีคนตายและครอบครัวที่เจ็บปวด จากคดีฆาตกรรมครั้งนี้ Pain and Gain ไม่ใช่แค่หนัง แต่มันคือตัวอย่างของความโลภที่บังตา และความโง่ที่นำไปสู่ความตาย ด้วยแดเนียลและชาวแก๊ง พวกเขาไม่ได้รวยขึ้น ไม่ได้มีชีวิตที่ดีขึ้น สุดท้ายสิ่งที่ได้ก็คือคุกและความอับอาย หากคุณผู้ชมชอบเรื่องราวแบบนี้ หรือมีหนังเรื่องไหนที่สร้างขึ้นมาจากคดีจริง ก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ แต่แน่นอนว่าแมลงหนังจะหาภาพยนตร์ที่ถูกสร้างมาจากเรื่องจริงมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังอีกแน่นอน ก่อนจะจากกันไปแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานหน่อยแล้วกันนะครับ หรือคุณผู้ชมท่านใดที่อยาก support ก็สามารถกด Super Thanks หรือคลิกลิงก์สินค้าด้านล่างได้เลยนะครับ และช่วยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยว่า ภาพยนตร์เรื่องไหนที่คุณผู้ชมดูแล้วขนลุกที่สุดที่สร้างมาจากเรื่องจริง แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้ากับภาพยนตร์ที่สร้างมาจากเรื่องจริง สวัสดีครับ
Hit record, grab the mic, tune in, let's ride. Ain't no basic movie talk, it's a story inside. From classics to action, let me be your guide. Welcome to the